อ่าโอเคผมก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้ก็ในเกม Saga นะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมก็อาจจะมานะครับสุ่มนะครับวงล้อกันต่อนะครับก็เริ่มกันเลยนะฮะ อ่าได้บัตรนะครับผม ก็ วันนี้ก็ได้ประมาณแปดรอบนะอ่ะรอบสองนะครับ อ่าได้นี่ครับ หมุนแปดรอบมันจริงประมาณนาทีเดียวผมก็เลยเอาคลิปสามวันมาต่อกันนะ เพราะว่าไม่เกินสิบอะนะครับผมก็จะสุ่มละ โอเคนะครับสามรอบถัดไปนะฮะได้เพชรได้เพชรมาอีกห้านะฮะห้าร้อยนะครับ อ่ะรอบที่สี่ครับมาเลย วันนี้ได้แค่แปดรอบนะครับคะแนนมันอยู่แปดร้อยเจ็ดสิบ อ่าโอเคมหากาพย์ครับ โอเค อ่าได้เพชรมาอีกห้าร้อยนะครับผมจัดไปนะครับผม โอเคถัดไปครับรอบที่หกครับมาห้ารอบแล้ว อ่าไปฟักไข่ครับ ต่อมาครับรอบที่เจ็ดนะฮะวันนี้มีแค่แปดร้อยเจ็ดสิบนะ ไปจัดไปจัดไป อือหือได้เพชรนะครับผม โอเคนะครับรอบสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่รอบหน้านะ ของไม่พอนะครับกว่าจะสะสมได้หลายวันอยู่ อ่ะรอบสุดท้ายนะครับของวันนี้เลยนะฮะ กดสักหน่อยนึงนะครับ มา มันเหลือเศษนะครับก็ยังกดไม่ได้นะไว้ก่อนโอเคอ่ะเดี๋ยวรอวันถัดไปเลยแล้วกันนะครับ อ่าวันถัดไปนะครับก็ มีอยู่ห้าร้อยสิบคะแนนนะครับมาจัดมาได้ห้ารอบนะวันนี้นะครับผม มีเท่าไหร่ก็กดไปก่อนนะ โอเค ห้ามเหลือเกินพันเด็ดขาดครับไม่นั้นงานเข้าแน่ๆนะครับ อ่ะโอเคนะครับ จัดไป อือได้เศษนะครับผม อันนี้ห้า อะไรวะ ห้าห้าร้อยคะแนนนี่เก็บตั้งสามวันเลยนะ โอเค อ่ะอีกสองร้อยสิบคะแนนนะครับ มาลุ้นกันหน่อยนึงนะฮะสองร้อยสิบคะแนน อ่าโอเคอ่ะหนึ่งร้อยสิบแต้มสุดท้ายครับได้อีกหนึ่งครั้งนะ ก็คือผมพยายามเอาคลิปมารวมกันแล้วก็กดทีเดียวนะฮะ กด กดหลายๆรอบแต่ว่าเอามารวมกันเป็นคลิปเดียว อ่ะโอเควันนี้ได้แค่นี้นะ อ่ะวันนี้ได้แค่สองรอบนะครับผม อ่ะจัดมานะครับมีอยู่สองร้อยสี่สิบคะแนน โอเคอ่ะอีกครั้งหนึ่งครับมันเหลือเศษสี่สิบมันหมุนไม่ได้นะ โอเคจัดไปนะครับผมมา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  ก็ โอเค ได้อ่ะได้บัตรนะครับผม อ่ะก็นะครับเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ก็โดยรวมนะ เมื่อกี้หมุนไปสามรอบใช่ไหมครับ สิบห้า ครั้งนะฮะ ก็ใช้ระยะเวลาในการ สะสมมาหลายวันเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมต้องการเอามาลงรวมกันเป็นคลิปเดียวเนาะ มันจะได้หมุนแบบต่อเนื่องนะ จริงๆในแต่ละวันนะประมาณ ห้า หก ห้า หก ครั้งผมก็หมุนแล้วนะครับ แล้วผมก็อัดคลิปไว้นะฮะ อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเข้าใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ กิจกรรมหมด สิบห้า นะ